ของการเชิดสิงโตของปีละกา ขึ้นไปชุดใหญ่ครับแม่วันนี้ ประตูบานใหญ่ครับประตูเงินประตูทองประตูสวรรค์ครับสี่ไม้ประตูสวรรค์บานแล้ว โอ้โห บานใหญ่ครับ สิงโตกึ่งกายกรรม ที่ต่างชาติให้การยอมรับคนไทย เป็นคนที่มีความสามารถครับ ภาคพื้นเอเชีย ต้อง คนไทยเท่านั้นครับขอบคุณเสียงตบมือครับต่อเงินต่อทอง เป็นทีเดียวสามชุด คือความสามารถครับกึ่งกายกรรมครับวันนี้ สีแดงคนจีนก็ถือว่า หมายถึงการค้า ซื้อขาย สามถือหัวครับ เสียงตบมือเป็นกำลังใจครับโอ้โห จะรีบวิ่งไปไหน วันนี้เดินทางมาฮะ บ้านเราแท้ๆครับสองพี่น้องบ้านเกิด นางชนิสาวิมลพัฒนา ท่านนายกเทศมนตรีครับอำเภอเมืองสองพี่น้อง สิงโตมหามงคลครับสองปิ้วอ่างไกลครับถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา ให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับตบมือแล้วรวยครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งพ่อบอกไว้ตบมือแล้ว ขอบคุณครับทุกกำลังแรงใจนะวันนี้ ทีมงานของคณะสิงโตทองทองลูกชัยมง